ไม่ทราบเหมือนกันว่าไอ้เข้มันมาได้ไงนะที่บ่อน้ำหลังโรงงานท่านผู้ชม
อืม มีไอ้เข้เลยเหรอ
มีไอ้เข้อะเจอตัวลูกท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าตัวแม่มันอยู่ไหน
ค่ะ อืม
นี่บ่อน้ำเล็กๆแบบนี้นะ มีขี้ดินขี้โคลนมีน้ำน้ำก็ไม่ได้ลึกหรอกครับแต่ว่าพนักงานโรงงานเขาเห็นไงครับนะในซอยสุขสวัสดิ์39เป็นป่ารกทึบเจ้าหน้าที่ก็ไปเลยครับเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองพระประแดง ค้นหาอยู่ประมาณ1 ชั่วโมงนะเจอไม่เจอล่ะเจอครับ ไอ้เข้ตัวผู้ฮะ นี่เจ้าตัวนี้แหละครับโอ้โหตามหาก็ตั้งนานนะเล่นซ่อนแอบกับเจ้าหน้าที่นะครับเนี่ยก็วัดกันก่อนนะเอาตลับเมตรมาวัด มันยาวประมาณสัก80 เซนครับหนักประมาณกิโลนึงยังเป็นลูกไอ้เข้อยู่เขาก็เลยจับได้ปั๊บก็ส่งประมงจังหวัดสมุทรปราการ คุณศศินันท์ครับซึ่งเป็นพนักงานโรงงานที่ไปเจอไอ้ลูกไอ้เข้นะครับบอกว่าต้นปีที่ผ่านมาผมเจอแล้วล่ะมันว่ายน้ำเล่นนะอยู่ด้านหลังโรงงานนะตอนนั้นยังตัวเล็กตัวน้อยอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
นะฮะผ่านมากี่เดือนแล้วล่ะตั้งแต่ต้นปีนี่กลางปีแล้วมันโตเร็วไหมล่ะมันกินอะไรเนี่ย
อืมน่าจะกินกบกินเขียดอยู่แถวๆนั้นแหละนะ
นะ แถวนั้นน่ะอุดมสมบูรณ์เลยใช่ไหม
อืม เออ
ตอนนี้มันตัวยาวตั้ง80 เซนแล้วนะครับนะเขาก็เลยกลัวจะเป็นอันตรายก็เลยเอาตาข่ายไปดักเอาไว้และแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งตอนนี้เขายังไม่รู้เหมือนกันว่าลูกไอ้เข้มาอยู่ที่บ่อน้ำหลังโรงงานได้อย่างไรก็กลัวว่ามันจะมีอีกหรือเปล่าหรือตัวแม่มันจะอยู่ไหมก็เลยฝากเจ้าหน้าที่นั้นช่วยกันสำรวจตรวจสอบด้วยครับ
ค่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม